จะพาเราลงตรงแม่น้ำเลยหรือไงเพื่อนคนที่หนึ่งขอของหน่อย
ไอ้น้องพี่ก็มีอันเดียวลูกให้ไม่ได้โอ้ย
เพื่อนขอของหน่อยเพื่อนระวังนะ
ได้เลย
ไปไปขึ้น เฮ้ยขอปืนขอปืนพูดปืนดีมากไม่เอาดีกว่า
<laughs> ยังไงแน่วะเนี่ยเอาไม่เอาเลยหนู
นี่คืออะไร
หยุดทำไมอะน้องน้องหยุดพี่ก็หยุด
ไปตรงนั้น
แหมยืนเท่เลยเว้ย
มายืนเป็นบอยเบนเลย แล้วคนที่สองไม่พูดเลยเลย
ดีนะไม่ว่ากู
โอ้ย คนที่สองก็พูดมั่งเถอะ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้น้องพี่ขอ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 ไม่ต้องห่วงพี่เมาพี่คม
เริ่มจะเข้ามาใกล้และไม่น่าปลอดภัย
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม โอ้ยน่ารักกว่าเด็ก
เกม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้เรามากับพวกพวกพวกที่ไปเจอบนเครื่องบินนะครับอยู่บนเครื่องบินเลย แหมให้พี่เป็น jump master เดี๋ยวพี่จะพาลงพาลง บุกไอ้น้อง
ไปไหนดีอ่ะ
ทางไหนดีล่ะ
จะพาเราลงตรงแม่น้ำเลยหรือไง
อาบน้ำนิดนึงน้องมันร้อน
แม่ขอปืนสักปืนเดียวก็พอแล้วมั้ง
ปืนเดียวก็พอ
ของเต็มเลย เอาไม่มีใครพูดสักคนเลย
เปล่า
ขึ้น
เราไม่ได้ใส่ไมค์คุยกับน้องครับ
เอา
ได้ปืนแล้ว
เอ เค ครับ เอ เค เรียบร้อยปืนกระบอกแรก
อะไร เพื่อนคนที่หนึ่งอ่ะ เพื่อนคนที่หนึ่งขอของหน่อย
ไอ้น้องพี่ก็มีอันเดียวลูกให้ไม่ได้โอ้ย
เพื่อนขอของหน่อย
เดี๋ยวสิ
เพื่อนขอของหน่อย เพื่อนเราเจออะไรก็ไม่รู้เอาไม่ใช่เพื่อนดีกว่า
เหมือนกันเลยลูกพี่ก็เจอไม่ใช่เพื่อน เจอไม่ใช่เพื่อนก็ต้องยิงสิน้อง ปล่อยไว้ทำไม
เพื่อนเราเจอศัตรู
เจอก็ยิงสิลูก
เพื่อน
โอ้ย
อันที่หนึ่งขี่มาหา
ยิงให้ยับน้องเชื่อพี่ตีเราต้องแชมป์วันนี้ตีเราต้องแชมป์
เพื่อนเราเจอปืน เพื่อนมีใครเอาปืนไหม
แม่ใจดีจังเลยเด็กคนนี้
เจอแต่ลูกซองเนี่ย เจอปืน
สองเซิงยิงได้หมดไอ้น้องเชื่อพี่จัดหนักจัดหนัก
เก็บมา
บอททั้งนั้น แบบพี่นี่ไงบอกแล้วยิงกันยับ
เดี๋ยว
ใครวะใครวะยิงอีกยิงอีกเพื่อนเพื่อนต้องจัดหนัก
คืออะไร เพื่อนระวังนะ
ได้เลย
ไปไปไปเพื่อนปั๊มของ ของ
โอ้ยฟาร์มของดีไหมครับโอ้ย
เออตายแล้วขอของเถอะโอ้โหของเต็มเลย
ขอของเหอะ
เพื่อนเก็บเลยของเต็มเลยของคนเยอะ
ของเต็มเลย
เก็บเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเต็มเลยเดี๋ยวขอทิ้งของแป๊บ
โอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยิงน้องเก็บ
โอ้ยของเต็มไปหมดเลย
ของเต็มไปหมดแล้วนะครับโอเครอดไปครับเพื่อนยิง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 เอ้ย ล่วงไป
โอ้ยนี่มันศัตรูไม่ใช่เพื่อน เพื่อนมีใครเอาของไหมเนี่ยของเต็มกระเป๋าหมดแล้ว
แม่แสดงว่ารู้สึกอิ่มแล้วลูก
พูดสักทีเถอะไม่มีใครพูดเลย ว้ายมันไม่เจอศัตรู
โดนไปเรียบร้อย
ใครพูดอ่ะคนที่สอง
คนที่สองก็ไม่พูด
คนที่สอง
เฮ้ย
เพื่อนเอาไอ้นี่ป่ะ
ตอนนี้เรายิงไปได้หก หกคนแล้วครับ
เพื่อนเอาไอ้นี่ป่ะเอาลูกศูนย์เอาไหม
โหถึงก็แบ่งลูกกระสุนเลยเหรอเนี่ย
เอาลูกกระสุนป่ะลูกกระสุนเต็มไปหมดเลยเอาไปให้
โดนโดนโดนเฮ้ย
ไม่เนี่ยลูกกระสุนเนี่ย
เรียบร้อยครับแปดตัวไปท่านผู้ชม
ไม่
อะไรไม่เอากันเว้ยหนูหนู
ไม่เอาก็ต้องเอา
ไม่เอาก็ต้องเอาด้วยอ่ะโหดจริงๆ
เพื่อนไปไหนเฮ้ยขอปืนขอปืนพูดปืนดีมากไม่เอาดีกว่า
<laughs> ยังไงแน่วะเนี่ยเอาไม่เอาเนี่ยหนู
นี่คืออะไรรักษาเก็บ เพื่อนมีปืน เอ เค ไหม
มีแต่เขาไม่ให้อ่ะจุจุนะจะไปบอก
อู้ปืนเอ้ยไม่ใช่ดิลูกกระสุน
หยุดทำไมอะน้องน้องหยุดพี่ก็หยุด
ไปตรงนั้น
ไปตรงไหนจ๊ะ แหมยืนเท่เลยเว้ย
มายืนเป็นบอยเบนเลย
ก็น้องมายืนไงเฮ้ยเฮ้ย
ไปตรงนั้น
เพื่อนระวัง
โดนแล้วพี่โดนแล้วน้อง เออดีมากน้องอวบ น้องอวบจัดการไปเลยแหมเขายังชั่วหน่อย
เพื่อนขอของมั่งยังไม่ได้ของเลย โอ้ยของเต็มตัวไปหมด ทิ้งเงินทิ้งอะไรไม่มี
ไอ้หนูอย่ากดทิ้งนะครับ
ไม่มีประโยชน์ไปเลย
เดี๋ยวแม่งทิ้งหมดตัว พี่เคยมาแล้วทิ้งหมดหมดเปลือก
โอ้โหใครเก็บไปหมดเลยเนี่ย
นั่นไงกูบอกแล้วโอ้ยมันกดทิ้ง
ไปเก็บไปเลยกัน
ทิ้งแม่งหมดเลยแล้วเพื่อนก็มาเก็บ โอ้ยนี่มันเอาฮานี่หว่าโอ้ย
เพื่อนไม่ทำไมไม่เจอศัตรูทุกทีเลย
นี่ไม่เจอศัตรูด้วย เดี๋ยวสิเพื่อนใจเย็น
ใช้ปืนมั่ง
พี่นี่แหละพี่เจอศัตรูแล้วน้องมาช่วยพี่นี่ อย่าไกลจากพี่ อย่าไกลจากพี่ แต่พี่ก็เอาตัวเองรอดได้
ดูซิมีของ ของเต็ม
เก้าแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วคนที่สองไม่พูดเลยเลย
ดีนะไม่ว่ากู
เฮ้ย คนที่สองก็พูดมั่งเถอะ โอ้ย
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดอะไรหรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แหมร้องเพลงให้มันฟังด้วยดีไหม
นี่ทำไมไม่มาเลย
เฮ้ยมามามาเก็บของแล้วลูกมาเก็บของเร็วเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง
ของก็เต็มเต็ม
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม
เพื่อนเอาไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วเต็มแล้วลูก
ของเต็ม ของเต็มตัวไปหมดเลย
พี่ก็เต็มเหมือนน้องแล้วลูก หาดิเว้ยแมตช์นี้
เพื่อน เราเจอไอ้นี่ เจอที่มันเป็นแบบคล้ายๆ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาดูดิ เล่นอย่างดีอ่ะ
มันคือ อ๋อไอตัวพุ่งตัวพุ่งนี่
โอ้
สนุกหนูเลยนะ
เอาตัวโคตรน่าสนุก อู้เพื่อนขอของ มีของดีๆให้เก็บก็พอ
ข้างหน้าคนเพื่อนเพื่อนจัดหนัก จัดหนักเลยพี่จัดมันล่วงไปแล้วน้อง เฮ้ยมีเสียงทางซ้ายครับย้อนกลับไปหาเพื่อน เฮ้ยไอ้นั่นไปเก็บของ <laughs> เก็บให้อิ่มเลยลูก
เพื่อนมีใคร
เย้ยซ้ำไอ้นี่ทำไมไม่ทำเขาเล่า
สายอยู่
เบอร์ซี่
โอ้โห
เจ้าทำอะไรอยู่
ฟาร์มของกันมันเลยไม่แบ่งเลย มีของให้ซื้อ ซื้อหน่อย
เอาเอาเอาเต็มที่ลูกฟาร์มให้อิ่มเลย
มีใครเหลือรอดอยู่ไหมเนี่ยทำไมมันยังไม่จบสักที อยากได้แบบมันๆ
นี่พี่ว่ามันแล้วนะน้อง รู้ไหมน้องมันที่เจอน้องนี่แหละ
เพื่อนแป๊บเดี๋ยวขอส่องดูก่อนเพราะมีคนอยู่บ้าง มีปืนจากระยะไกลอยู่ปืน
นี่
เอเค
ปืนระยะไกล เอ เค เนี่ยนะ โอ้ยน้อง
ไม่ไม่มีคนแต่ว่ามีของ
น่ารักจังเลย โอ้ยมีของก็แกเก็บเยอะ
ไปไปตรงที่มันไม่มีตรงนั้นอ่ะ จะได้ฟาร์มของก็แหละ
เฮ้ยเบอร์สี่ เบอร์สี่ทำงี้นะพี่เก็บหมดเลยนะ เบอร์สี่ ไอ้น้องพี่ขอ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 ไม่ต้องห่วงพี่เมาพี่คม
ไม่ได้เข้ามาใกล้และไม่น่าปลอดภัย
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม โอ้ยน่ารักกว่าเด็ก
เกม
อยู่กับพี่ปลอดภัยอยู่แล้วไอ้น้อง เรียบร้อยไปบอกแล้วแมตช์นี้ หล่อ มีอะไรจะพูดอีกไหมน้อง น่าน่ารักจริงๆเด็กคนนี้
เพื่อนเอาอีกครั้งเลย เพื่อนลองอีกครั้ง เพื่อนเอาอีกครั้งเลย
พี่ไม่เอาแล้วพี่ง่วงแล้วลูก บ๊ายบายนะลูกนะไว้เจอกันขอบคุณมากครับทุกคนครับด้วยนะครับที่มารับชมบ๊ายบาย